สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะใช้กาโป้อยู่ที่ช่องที่5นะครับ ค่อนข้างจะเข้ามาในหน่อยนะครับเสียงก็จะตรงกับคีย์ต้นฉบับพอดีเลยนะครับ การตีคอร์ดก็จะนิดหนึ่งนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงประมาณนี้นะครับ ไอ้จังหวะ ตอนที่เราตีขึ้นเราจะยกมือซ้ายนิดๆก็ได้นะครับให้มันตืดๆลงลงขึ้นขึ้นลงลงเรายกเหมือนเราจะปล่อยแต่เราไม่ปล่อยนะครับเรายกหรือว่าเราจะไม่ยกก็ได้นะครับเราจะตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลงลง เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าไอช่วงที่ว่าเราตีขึ้นที่สุดท้ายนะครับตอนที่เราใส่ลงขึ้นเข้าไปที่ว่าผมวงเล็บไว้ ขึ้นที่สุดท้ายเราปล่อยมือนะครับถ้ามันอยู่ในคอร์ดเดิมเราก็ปล่อยมือแล้วก็เราก็กลับมาจับในคอร์ดเดิมนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด Made in Thailand นะครับ 3 4 Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บการโจรเก่าเรามีแต่ของดีดีมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เขาเปลี่ยนท่อใหม่แล้ว เราไม่ตกท่อกันแล้วนะเฮ้ย Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกันเฮ้ย Made in Thailand แฟนๆเข้าใจผลิตผลคนไทยเราใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางเกงกางเกงยิงฉันหน่อยแน่แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าได้เงินดิดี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 เต่า Made in Thailand บอกแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคา คุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนมันทันสมัยมาจากเมกาซีน ก็ไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั้นหลอกตัวเอง เอิงเอย หมดแรง ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ